ก้องซดพชร์มู สวัสดีค่ะก้องซดค่ะ
สวัสดีค่ะ พชร์มูค่ะวันนี้พชร์ไม่มามูผัดมามูเองค่ะ
ค่ะ พจน์ตัดต่ออยู่วันนี้พจน์เขาตัดต่อเรื่อง
ใช่ หนังเนี่ยนะผัดก็ไปเล่นกับเขานะ
หนัง หอแต๋วแตกแหกสับประยศ
แหกสับประโยชน์
วันนี้เราก็เลยมาเจอพี่พจน์ออกมาเจอคนหล่อกับคุณป้าเขา
ค่ะ
นะคะเจ้าของร้านอะไรนะคุณประไทย
ร้านส้มตำริมรั้วนะคะอยู่วิภาวดีซอย 5 จ้า
ค่ะบอกก่อนอร่อยเด็ดเผ็ดแซ่บ
ครับ
จากคุณตอยและป้าพรค่ะ
สวัสดีค่ะป้าพรขึ้นหน้านิดนึง
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ป้าพรบอกร้านเนี่ยอยู่ตรงวิภาวดีซอย 5 ร้านแบบกี่ที่นั่งใหญ่โตมโหฬารขนาดไหน
ใช่ค่ะ
โอ้
ประมาณ 15 ที่นั่งค่ะ
แต่
โอ้ยไม่เยอะเนาะ
ไม่เยอะแต่ว่า
ไม่เยอะ
15 โต๊ะมั้ง
ใช่
ไม่เยอะแต่ว่าร้านเขาเป็นการ์เด้นใช่ไหมเป็นสวน
15 โต๊ะค่ะ
เป็นการ์เด้นครับเป็นการ์เด้นอยู่
เป็นสวนค่ะ
เป็นการ์เด้น
ริม
15 ที่นั่งมันแค่นี้เอง15 โต๊ะใช่ไหมคะ
พูดผิดค่ะ ค่ะ
มันอยู่กันด้านไหนน้องตอย
อยู่ตรงป่าสักครับแถวแถวสวนป่าสักตรงวิภาวดีซอย 5
ที่วิภาวดีมีป่าสักเหรอ
มีด้วยครับ
มีค่ะ
อ่า
อ๋อเหรอ
มี
ใช่ครับ
แล้วไงแล้วเวลาเปิดมากี่ปีละ
ร้านส้มตำริมรั้วเนี่ยเราเปิดมาประมาณเกือบจะ2 ปีปีกว่าครับ
ปีกว่า 2 ปีนะคะ
กว่าค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ด้วยความที่ร้านคือจริงๆส้มตำมันมีเยอะแยะเนาะพี่ก้องเนาะในกรุงเทพเราเนี่ยแต่ว่าที่สำคัญร้านนี้นะคุณผู้ชมค่ะเป็นเขาเรียกว่าอีสานของแท้แท้แท้นะแล้วก็ที่ร้านเขาเป็นที่นิยมมีคนมาบ่อยๆเพราะว่าเป็นแบบแนวสวนใช่ไหม
2ปี เออ
ใช่ครับ
ออกไปนั่งแบบเป็นแนวการ์เด้นแนวสวนนะ
ครับ
แล้วก็นอกจากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปทานแล้วทานด้วยตัวอาหารแล้วยังมาเช่าสถานที่เราจัดงานต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็มีทั้งมาใช้พื้นที่ในการจัดงานวันปีใหม่บ้างอะไรบ้างของ
มี
ค่ะ
บริษัทนะครับหรือว่ามีติดต่อให้เราไปออกงาน
วันเกิด
ออกร้านออกร้าน
อ๋อออ
ออ
ออกร้านออ
กร้าน
กร้านออกร้าน
กร้านออกร้าน
ดีต้อง
ใช่
โอ้ตาย
ไปออกกับเขาเลย
ใช่ครับ
แล้วเดือดแล้ว
รายการอะไรนะลิ้นติดโปรเนี่ย
อ่าดีครับ
ออกร้านออกร้านแล้วออกร้านอ่ะต่อ น้องคนละรายการอีนี่
<laughs>
อ่ะน้องตอยกับคุณป้าพรในเมื่อมาแล้วก็บอกคุณขายอาหารอร่อยเด็ดเผ็ดแซ่บแน่ใจหรือเปล่าอร่อยเด็ดเผ็ดแซ่บใครเป็นคนทำอาหารเมนูนี้
ครับ
พระพรค่ะ
ฝีมือป้าพรทั้งหมดเลยครับ
รับผ่อนทั้งหมด
ป้าพรเป็นคนอีสาน
อ่า
ใช่ค่ะ
เป็นคนที่ไหนคะ
อีสานแต่กำเนิด
ขอนแก่นค่ะ
โอ้เป็นฝีมือป้าพรหมดเลยรสชาติ
เออ
ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวลองมาดูซิความพิเศษมันแตกต่างยังไง
ครับ
ใช่ของเรามันพิเศษยังไงคะถึงได้ติดอกติดใจกัน
ก็คือใช้วัสดุ
วัต
ใหม่
วัตถุดิบ
ถุดิบ
อ่าใช้วัตถุดิบครับ
<laughs> ดิบ
ใช้วัตถุดิบ
สดใหม่ค่ะ
สดใหม่เลอเลิศ
ของดี
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะบอกเบอร์ก่อนเลยเผื่อส่งจะได้ดิลิเวอรี่มีสั่งไหม
มีครับมีใน
อ่ะโทรเลย
LINE MAN นะครับ 0923802777 ครับ
และมีโปรโมชั่นด้วยต่อยว่าไง
มีโปรโมชั่นวันนี้นะครับถ้าเกิดแจ้งว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูนะครับวันนี้เราก็ลดไปเลย 20%
โอ้
อู้เยอะนะ
เยอะมาก
อ่า
เยอะนะ
จะขาดทุนหรือเปล่าลูก
ไม่เป็นไรครับเพื่อรายการนี้ไม่เป็นไร
ไม่ขาดทุน
เหรอ
ไม่ว่าขอหน้าไว้ก่อนเนาะของอร่อยต้องให้คนรู้จักเยอะๆ
เออ จะขาดทุนนะเป็นห่วงลูกชายป้าพรไง
<laughs>
เป็นทหารอากาศเนี่ยเขาจะขาดทุนพี่ก็จะห่วงเขา หน่วยแพทย์
ครับ
สนใจงานนิดนึง
ดูแลประตูอยู่
ประตูที่ กองทัพอากาศโรงพยาบาล
ไปลงแพทย์พยาบาลเลยแพทย์
ภูมิพลนะ
อ่ะมาดูก่อนเลยเบอร์โทรศัพท์รู้เลยไหมคะ 092-380-2777 นะประทาย
ใช่ทวนอีกครั้งค่ะ092นะคะ380
ครับ
2777
โทรตอนนี้เลยบอกมาโทรมาจากรายการเรานะคะ
ค่ะ
ก้องซดพชร์มูลด 20% เลยเขาบอกน้ำปลาร้า
เลิศ
เป็นยังไง
ป้าพรเล่าไปครับ
ป้าพรว่าไป
ค่ะทำเองค่ะจากปลาแล้วก็
ใช้ปลาอะไรคะ
ปลากระดีค่ะ
อ๋อต้องปลากระดีเนี่ยปลาร้าต้องปลากระดี
อ๋อปลากระดี มันเลิศยังไงป้ามันเลิศยังไง
นัวค่ะ
นัวเลยเหรอ
นัว
ต้องลองค่ะ
เดี๋ยวชิมเดี๋ยวลองชิมก่อนเลย
มาระหว่าง
อ่ะอันแรกนี่คือส้มตำ
ครับตัวนี้เป็นปลาร้า
ส้มตำ
ปูปลาร้าค่ะ
ส้มตำปลาร้าเดี๋ยวลองชิมเองเลย
ครับ
ตำปลาร้าอันนี้เนี่ยป้าพรตำมาเองกับมือเลยนี่เรียกว่าตำอะไรคะตำปลาร้าปูปลาร้าใช่ไหมโอ้โห
ปูปลาร้าค่ะ
น่าจะแซ่บนะเนี่ยจานนี้เท่าไหร่ป้าพร กี่บาท จำไม่ได้
60 บาทค่ะ
ว้าย60 บาทได้แล้ว
ถูกมาก แต่หอมนะหอมนะ
ป้า เลิศ มันเลิศ บอกเขาอยู่หน่อย
สงสัยจะเผ็ด
เผ็ดใช่ไหม
เผ็ดเผ็ด
สงสัยจะเผ็ด
ไม่เผ็ดเลิศ
มันจะแซ่บนิดนึงครับรสชาติที่ร้านเราก็จะแบบว่าออกแบบนัวๆเผ็ดๆหน่อย
พี่ก็แซ่บ
อ๋อครับดีครับ
บอกรู้จักเรียกป้าพรชื่ออะไรคะ
อะไรนะ
ลูกชายชื่ออะไรคะ
ชูติพันธ์ค่ะ
โชติ
ชื่อเล่น
เบส
พันธ์
ชื่อเล่นชื่อเล่น
เบสค่ะ
เบสพี่ก็แซ่บนะเบส
อันนี้อะไรอ่ะลาบเป็ดเหรอ
อันนี้ลาบเป็ดครับ
ลาบเป็ดค่ะ
อ๋อลาบเป็ดและเมนูนี้ล่ะคะ
ก้อย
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 ก้อยก้อยมะนาวค่ะ
ให้
เอาลาบเป็ดเอาลาบเป็ดมาก่อนลาบเป็ดลาบเป็ด
ลาบเป็ดนี่ไฮไลท์เลยครับ
เอามา
ไฮไลท์ยังไงอ่ะ
อร่อยสิมึงอุ้ยไม่ใช่อร่อยสิมึง
ลาบเป็ดนี่เราใส่หนังเป็ดกรอบเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้
อ่า
อร่อยตรงนี้แหละเนาะมันหอมเนาะ
ใช่ใช่ครับ ลองดูครับ
ใครมาต้องสั่งค่ะ
นี่เหรอคะ
ถ้าไม่สั่ง
มาไม่ถึง
เขาเรียกมาไม่ถึง
เฮ้ยป้าพรอร่อยว่ะ
แล้วลาบเป็ดมีกระเทียมดองปะ
อ๋อ
มีค่ะ
อร่อย
เออใช่ถ้าของแท้ต้องกระเทียมเนาะกระเทียมดองกระเทียมโทนอ่ะ
ค่ะกระเทียมดองแล้ว หอมเจียวค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามา
เออ
แล้วหนังเป็ดค่ะ
ชิมต่อ อีกเยอะมากๆเลย
นี่ตำไข่เค็ม
เยอะมากเดี๋ยวช่วงหน้ามาชิมต่อค่ะ
ตามไข่
อ่ะมีแจ่วฮ้อนเหรอ
มีค่ะ
มีครับมี
ไง
มีหมูมีเนื้อ
จิ้มจุ่ม
อาจิ้ม
ค่ะ
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มด้วยครับ
จุ่ม
พักสักครู่
น่าทานอ่ะ
ก้องซดพชร์มู ไม่เยอะนะคะคุณนายขาจะเป็นอะไรคะ
อันนี้เลยค่ะผัดไทยเป็นคนสดสดก็ต้องทานก้อยสดเดี๋ยวผัดไทยมีคนมาชิมให้นะ
อ่ะน้องเบส
มา น้องเบสมาค่ะ
ลูกชายของป้าพรนะคะ
อยู่ตรงนี้ค่ะ
ป้าพรไปตรงยืนตรงกลางเลย
โอ้ลูกชายหล่อมากเลยอ่ะ
ลงหาหรอมาอ่ะน้องเบสลองชิมซิเป็นทหารอากาศ
น้องเบส ชิมโชว์หน่อยค่ะ
ลองชิมซิลาบก้อยอร่อยไหม
ลูกอ่ะฝาก
ลาบก้อยจานเท่าไหร่คะน้องตอย
ที่ละเท่าไหร่
จานละ เท่าไหร่นะครับ
100 บาทค่ะ
อ๋อเพราะเป็นเนื้อนะอ่ะไหน
100บาท
กินแล้วจ้า
ชิมซิน้องเบสชิมซิน้องเบสชิมซิ
เป็นไง บอกอร่อยไม่อร่อยแม่ตีนะ
อร่อยครับ
รสไหมรส
อร่อยครับเป็น
มัน
เนื้อ
ก้อยต้นมะนาว
รส อ๋อ
จะมีกลิ่นแบบมะนาวหอมหอมมะนาวครับ
อ๋อ
เห็นไหมเขารู้
และเนื้อครับสด
ใช้เนื้ออะไรคะ
เลิศ
เนื้อวัว
เนื้อวัวครับ
เนื้อวัวแบบเป็นแบบส่วนใดคะ
เนื้อวัว
สันในค่ะ
โอ้ขอสันในด้วยนะ
จานละ 100นะคะโทรตอนนี้ค่ะหมายเลขคุณตอยโทรอะไรตอนนี้เบอร์อะไร
นี่ค่ะ จอยถือไว้ลูก
092-380-2777 นะครับ
ใช่
โทรเลยลดโทรโปรโมชั่นนี้ลด 20% ค่ะต่อไปค่ะคุณแม่เป็นเนื้อย่างให้คุณน้องเบสชิมจะเนื้อย่าง
ใช่ เนื้อย่างเป็นเนื้อใช้เนื้อส่วนใดคะ
สันในเหมือนกันค่ะ
สันใน
สันในเหมือนกัน
คุณผู้ชมคะร้านเขาเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะเวลา 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะวันอาทิตย์ไม่ต้องไปนะวันอาทิตย์เขาพักกันค่ะ
ค่ะแต่วันนี้
อ้าว ทานเนื้อโชว์หน่อยค่ะลูก
อ่าอันนี้จะมีน้ำจิ้มของเขาด้วยนะครับ
น้ำจิ้มอยู่นี่ค่ะ
ไฮไลท์คือน้ำจิ้มด้วยครับ
ได้ค่ะได้ค่ะพี่ขาเดี๋ยวหนูดูให้ค่ะหนูเรียกพี่เลย
จาก มะขามเปียก
เป็นน้ำจิ้มแจ่วมะขามเปียก
อ๋อฮะอุ๊ยอร่อยนะนัวนะ
ครับจะออก
ค่ะ
อาโชว์
หวานหอมครับ
โอ้เอออ่ะ
นะครับ
อ่า
อ้าวโชว์อ่ะกล้องรับโอ้ยไม่ต้อง
เบสจะไม่มีเมียเหรอ
โหดครับโหด
โสดเหรอ
รับเนื้อนะรับหน้า
โสดอยู่ อร่อยไหมเบส
โสดทำไมอ่ะทำไมโสดอ่ะ
ขาดรักค่ะทหารอากาศ
นิ่มครับ เนื้อเนื้อนี่ย่างแบบไม่แห้งจนเกินไป
จุยซี่
มีจุยซี่มีกัดแล้วกรึบๆไปหน่อยครับ
จุยซี่ พอแล้วเดี๋ยวหมด
กรึบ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 อ่ะต่อไปค่ะเป็นส้มตำอะไรคุณไทย
นี่ ตำมะม่วงได้ไหม
ได้ค่ะ
เขาบอกว่ามะม่วงร้านเขาเนี่ยใช้มะม่วงอะไรคะที่
ไหน
น้ำดอกไม้ค่ะ
อร่อย
อันไหนตำมะม่วงอันนี้เหรอ
อันนี้ครับ
นู่นค่ะมะม่วง
นี่ตำมะม่วงค่ะ
มะม่วงประกอบครับ
ประกอบค่ะ
โรยด้วยปลากรอบครับ
อุ้ย
ให้
อันนี้
ท่านจะชิมไหมครับ
ให้คุณผัดไทย
ลองชิมดูครับ
ชิม
นี่อุ้ยมะม่วงจุยซี่จริงๆอาชิม
แต่ลาบเป็ดนี่อร่อยมากเลย กิน
หยุดไม่ได้เลยเหรอคะคุณก้องมันไม่ขึ้นนะเธอ
อยู่ที่นี่เลยครับไม่ต้องไปไหน
อามาค่ะโทษนะคะ มะม่วงรส
ต้องกินกับประกอบด้วยครับ
รสไหม
รส
รสมาอ่ะต่อไปนี่อะไรครับนี่อะไรนี่อะไร
ส้ม
ตำไข่เค็ม
ตำ
ตำไทยไข่เค็ม
ไทยไข่เค็มค่ะ
อะไรเค็มอันนี้อะไรอันนี้อะไร
เอามา อันนี้แหนม
แหนมหมูทอดค่ะ
แหนมหมูที่ทำเองด้วยครับ
เดี๋ยวลองกินสิ
ค่ะ
แหนมหมูทอดนี่ต้องกินหน่อย
อุ้ยพี่ส้มตำมะม่วงอร่อยมาก
เดี๋ยวเป็นคนกินแหนมเก่งมากค่ะเป็นคนชอบกินแหนม
อร่อยไหมคะ แต่ว่าคุณ
โอ้ยเยอะตกโอ้ยค่ะ
อะไรครับ
อือหือ
แหนมอร่อย
มะม่วงอร่อยมาก
แหนมเก๋มากเป็นคนชอบกินแหนมทอดอันนี้
แหนมนี้คุณแม่ทำเองนะครับ
อุ้ยตายแล้วอยากเป็นลูกสะใภ้
อ่อมก็มีนะคะมีอ่อมไก่มีจิ้มจุ่มมีคอหมูย่างมีก้อยเนื้อ
อ่อมไก่ครับ
นี่อะไรนี่อะไร
อันนี้น้ำตก
น้ำตกหมู
น้ำตกคอหมู
หมู
น้ำตกคอหมูค่ะ
ย่างครับ
เดี๋ยวจิ้มสิ
ใช้หมูตัวเมียนะคะ
ไม่เหรอ
ใช่ใช่
เนื้อมันจะนุ่มค่ะตัวผู้เนื้อมันจะแข็งๆนิดนึง
อันนี้อะไรอันนี้กี่บาท
ตัวนี้80
80ค่ะ
อุ้ยให้เยอะนะ
ถูกเนาะ
ราคากันเองครับ
อุ้ยตำมะม่วงดีเลิศแบบ
เสียใจพี่พศ
เน้นขายเอาสังคมมาตอนนี้
เดี๋ยวถ่ายรายการเสร็จไปเลยอยู่แถวช่อง7ใช่ไหม
แต่ไฮไลท์คือนี้อันนี้คือไฮไลท์ จิ้มจุ่ม
อ่ะ
จิ้มจุ่ม
จุ่มครับ
จิ้มจุ่มครับจิ้มจุ่ม
ไหนมาดูสิ
มีหมูมีเนื้อค่ะ
เนื้อเหรอ
อันนี้เป็นหมู
มีหมูมีเนื้อ
หมูครับ
เอาหมูมา
ค่ะ
อร่อย
น้ำผลไม้จะออกเปรี้ยวๆครับเปรี้ยวๆ
น้ำซุป
ใส
ฟินอ่ะ
ก็จะแบบ คลักๆหน่อยครับ
สมุนไพร
อืม
มะนาวดอง
สมุนไพรเยอะค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูด
อย่างจิ้มจุ่มนี่ หม้อเท่าไหร่คะ
เป็นเซตครับมีเป็นเซต
เอาบอกเบอร์ เจ๊เท่าไหร่คะ
มีเซต
150ค่ะหมู
มี150มี 100 160ที่เป็นเนื้อหมู150 180ครับ
180ค่ะ 180
จะกำไรเหรอลูก
เอาคนมาเยอะไงคุณขออนุญาตทวนเบอร์อีกครั้งนะคะ
สังคมครับ
เออ
คุณผู้ชมค่ะ092ค่ะ380นะคะแล้วก็2777ร้านส้มตำริมรั้วเนาะเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
วันเสาร์วันเสาร์
วันเสาร์เวลา
วันเสาร์
เปิดเวลา
ผิดไปสองวัน
8:30เอ้ย
เดี๋ยว
10 โมง
11 โมง
นี่เข้าร้านบ้างไหมเนี่ย
ถึง2 ทุ่ม
นี่เข้าร้านบ้างไหม
11 โมงถึง 2 ทุ่ม
ไม่ให้ป้าพรอยู่ให้ป้าพรอยู่เยอะครับ
งงนี่เข้าร้านบ้างไหมเนี่ย
ไม่งั้นเดี๋ยวจำกันไม่ได้นะ
กิจการเยอะค่ะ
เธออย่าเปิดเร็วให้เขาแต่งหน้าด้วย
ครับ
เขาบอกเวลาตำสนุกใช่ไหม
สนุก
ใช่ใช่
เต้นเต้น
ค่ะ
ใช่
เต้นตำลำสบายเลยใช่ไหม
ป้าพรน้ำซุปอร่อยน้ำซุปดีมาก
อืม
จิ้มจุ่มนี่เดี๋ยวจะกินนี่คือตับ
ตับ
ตับค่ะ
ครับ ปกติชอบกินตับไหมครับ
มีตับมีสาม
ตับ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 
กับตับ ทำไมต้องมองลูกเขาอะพี่
ใครเขารู้เขาฉันชอบกินตับ
ตับหวานครับ
เอาบอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
บอกเลยอีกรอบค่ะ
0923802777ครับ
เออนะคะ
โอ้ยอร่อยว่ะ
อ่า
เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะ
ครับ
ค่ะ
เป็นส่วนของการ์เด้นนะรับได้ทั้งหมด 15 โต๊ะแต่จริงๆปาร์ตี้ได้ใช่ไหมคะ
ปาร์ตี้ได้ปาร์ตี้
ใช่ค่ะ
ปาร์ตี้ได้เนาะ
ได้ครับ
บอกเบอร์บอกเบอร์
คุณก้องไม่คุยแล้วคุณก้องอร่อยอย่างเดียวเลย
บอกเบอร์ไปเร็วๆบอกเบอร์ไปเร็วๆ
0923802777ครับเราจะบอกไปจนกว่าจะมีคนโทรเข้ามาเลยครับ
เออคอหมูย่าง
แต่ถ้าบอกว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูลด 20% นะคุณผู้
20% เลยนะครับ
คอหมูย่างเลิศมากคุณคอหมูย่างคุณดูคอหมูย่าง
ชมนะ เออ
นุ่มค่ะ
นุ่มมากมาก
เออ
นี่ขนาดนะฮะย่างเอาไว้แล้วแล้วไม่ให้เรากินในรายการนะคุณนุ่มมากๆเนี่ย
โอ้พี่ก้องทานได้แปลว่านุ่มจริงเพราะว่าฟันเขาไม่ค่อยดีแล้วไง
เดี๋ยวตบปากเลย
แต่ถ้าไม่มีปัญหาเดี๋ยวให้เบสช่วยรักษาได้
เอ
ได
นะครับ
้
อ
ครับ
ให้เบสทะลวงปากให้หน่อยเนาะเพราะฟันไม่ดีเนาะ
เออ จ้ะ
เบสนี่อร่อยมากเลยอ่ะ
แหนมค่ะ
อร่อยจริงนะไม่งั้นคุณก้องไม่กินแล้วล่ะอืม
ให้กินคำเดียวบอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
อีกรอบอีกรอบครับอีกรอบ
0923802777ครับ
อ่ะให้เชิญชวนอีกรอบค่ะ
อ่า
เชิญค่ะ
ก็ ลูกค้าท่านใดครับที่สนใจจะทาน ส้มตำหรือว่าอาหารอีสานแบบรสชาติแบบดั้งเดิมแท้ๆจากมือคนอีสานที่ทำมากว่า
แบบแท้
สดใหม่ค่ะ
30 ปี
ๆค่ะ
นะครับพร้อมกับวัตถุดิบที่สดใหม่อย่างข้าวคั่วเอยพริกเอยเนี่ยเราทำถั่วด้วยเนี่ยเราทำสดใหม่เสมอ
ค่ะ
อืม
ทำเองค่ะคั่วเองบดเองค่ะ
นะครับ ครับแล้วที่สำ
ค่ะเป็นแบบ
โขลกเองค่ะ
คัญเขาอยากเห็นป้าพรเต้นด้วยนะไปดูที่ร้าน
ค่ะ
ไปดู
ได้ตัว
ดูในร้าน
ที่ร้าน
เป็น
เลย
ได้ค่ะ
บรรยากาศเป็นกันเอง
ๆบรรยากาศเป็นกันเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ช่วงนี้ส้มตำนะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ช่วงหน้านิดหนึ่งไปศาลเจ้าแม่บัวลอยนะคะที่วัดชะลอจังหวัดนนทบุรีกับตำนานสุดเฮี้ยนแต่ให้โชคให้ลาภลาภเราก็มีแล้ว
ครับ
หมดเวลาเหรอ หมดยังกระบอกป้าย
มาป้าย
อ่า
อร่อยจนต้องกราบค่ะนี่เรามอบป้ายเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
เอออร่อยจริง
อยู่ช่วงหน้าอย่าลืมแวะไปบอกเบอร์
092-380-2777 ครับ
โปรโมชั่นโทรไปเลยตอนนี้ลด
อ่า
20%
ครับผม
อย่าลืมบอกจากรายการก้องซดพชร์มูนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะเจอกันเนี่ยเดี๋ยวเบรกต่อไปค่ะเดี๋ยวไปตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
เบรกต่อไปค่ะไปค่ะไปนนทบุรีกัน
ก้องซดพชร์มู